จำลองสถานการณ์ดีกว่าจำลองสถานการณ์ดีกว่าเหมือนทำอันเฮีย เฮีย เฮ้ยใครโอ้ เอาล่ะไปต่อครับ เฮ้ย สวยแล้วมึง บอกเลยว่าสวยแล้วมึง เราจะสวยแล้วเฮ้ย จำลองสถานการณ์ดีกว่าจำลองสถานการณ์ดีกว่าเหมือนทำอันเฮีย เฮีย เฮ้ย มันยังไงแล้ว มาทางนี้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 เนี่ยจะตายอุ้ยเชี่ยมีเกาะด้วยไอ้เชี่ยมีเกาะเฮ้ยมีเกาะแม่ใครใส่เกาะให้วะ เฮ้ยพี่จอยก็เห็นแล้วกูกลับแล้วเฮ้ยเก่งแล้วกลับ ข้ามีไรเด่นที
โอเค
พอบาน จบไปชิบหาย แล้วข้าพี่จอยด้วยเนี่ย โอ้ โห โอ้
รักมันทำให้ใจแทบละลาย
ยังไงวะเนี่ย
ศพอยู่ไหนครับพี่ขวด
มีศพหนึ่งพี่จอนตายคาที่ประตูนี่ตรง specimen ล่างอีกศพหนึ่งอยู่ที่ทางเดินครับพี่ไรเดน
เงียบไว้เสียงดัง
ทำไมอเล็กเงียบจังอเล็กตกใจวะ
อ่ะได้ยินปะ โทษเมื่อกี้คุยคนดูอยู่ขอบคุณดาวอยู่ขอบคุณดาวอยู่ไม่ใช่อะไร
จอห์นสโนว์อเล็กป่าตรงล่างห้อง specimen
จะบ้าเลยผมจะป่าได้ไงพี่
เราก็เปิดประตูออกไปเจอพี่ไรเดนตายอยู่ที่ทางเดินมีพี่บอด
specimen ผมไม่ได้ลงไปเลยนะใช่พี่อย่าลืมดิมันแปลงร่างเป็นใครก็ได้นะพี่
พี่ไวนั่นแหละ
พี่ไวก็บ้าอะไรที่ผาย
คุณยังรอดได้ยังไงวะเนี่ยรอดได้ไงวะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วกูรอดได้ยังไงวะกูจะตายแล้ว ไปแอบก่อน ต้องแกล้งทำ quest บ้างเหรอ สภาพกูน่าจะไม่อยู่แล้ววะ น่าจะตายน่าจะตายโอ้โดนท่อไว้ดิ กูจะโดดท่อก็ยังเห็นเลยอะสภาพ โอ้ยสภาพ โอ้ยสภาพ ข้ามีขวดก่อน นี่อะไรเนี่ย พี่จีสตรีก่อนนะ พี่ขวดเขาไว้ใจ อุ้ย
ตอนนี้ผมดูกล้องอยู่เมื่อกี้เลยเปิดปุ๊บอ่ะเปิดปุ๊บเจอพี่ขวดกับพี่จีอยู่ข้างขวาของห้องไฟอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้จีติงเดินกับผมปะ
เออใช่ปะล่ะผมเห็นนะ
เฮ้ยแต่พี่จีติงตายไปแล้วนะเมื่อกี้จีติงเดินขึ้นมาตาย
จีติงตัวปลอมไอ้ตัวนั้น
ใช่ใช่แล้วผมก็เดินไปเจอจีติงตรงเนี่ยห้องไฟ
เวฟแรกพี่บอดปลอดภัยฉะนั้นก็จะเหลือแค่พ่อบ้านกับอเล็กพี่บอดปลอดภัย
แล้วพี่บอดปลอดภัยได้ไงฟังผมนะที่แล้วเวฟแรกอ่ะผมทะเลาะกับพี่จอนถูกไหม
เรื่องนี้ง่ายเลยนะเพราะว่าอเล็กเป็นศัตรูกับผมอะที่กลายเป็นคู่กรณีเนี่ยเขามาโบยผมเนี่ยมันก็ง่ายสุดๆแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ใช่พี่แลมตันแน่นอน
เราอยู่คนละข้างกันแล้วอเล็กทั้งนั้นน่ะ
อเล็กก่อนละกัน
ไม่ผมปวดพ่อบ้านครับ
อี
กคนก็
ไม่ทำไมผมวะ
กูจะตายกูจะรอดได้
ฆาตกรสองคน
หมดฆาตกรหมด
รอดก็บ้าแล้วใช่ไหม
อ้าวว่าไงพี่
สวัสดีครับผมมาแล้วครับรอดก็บ้าแล้ว
เป็นมึงบินคนแรกแน่นอน
ไอ้เหี้ยลืมปรับอ่ะอิมสับ
แล้วก็ปลอมร่างเป็นไอ้ฟิล์ม เมื่อกี้มึงทำกูยังไงเล่า เฮ้ยมึงจะยังไงเหรอมึงก็ไปแก้ไฟยังไม่เห็นนี่เหรอฮะ อ้าว แล้วมึงตายซะ เป็นไงล่ะมึง เป็นไงล่ะมึง เฮ้ยทุกคนผมหมดแล้ว รอก่อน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  เป็นอะไร โอเค แปลงร่าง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 เอ้ยเป็นใคร เป็นแปลงร่างรอบนี้เป็น โอ้โหเหี้ยมาเลยแล้ว
เฮ้ย
พี่ขวดเขาเนียนนะ
ทำไมอ่ะพี่
เขาเจอผมก็จะไปฆ่าได้คิดดูดิ
ศพมันมีอยู่แล้ว
ไม่คือเจอที่หน้าห้องไฟเดินเข้าไปอ่ะ
เออก็มันมีอยู่แล้วผมเปิดประตูมันถึงจะมี report
เกินไปพี่ขวดพี่ขวดเทนเกิน
มันจะมีศพอยู่แล้วเปล่าพี่ ทำไมพี่ไวดูจี้พี่ขวดจัง
เออทำไมพี่จีดูโบยพี่ขวดจังวะ
ใช่
ไม่ได้ดูโบ้ยพูดตามข้อมูลที่เห็น
จีปกป้องฆาตกรด้วยกันปะเนี่ย
ปกป้องใครคือฆาตกรคนไหน
ขวดเป็นอะไรวะเนี่ย
แล้วพี่ขวดเป็นจบ
ไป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 ห้องร้อยศพไปดีกว่าไป ไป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  ไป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  ห้องร้อยศพไปดีกว่าไป บ้านห้องร้อยศพมามาลงมาลงมา ห้องร้อยศพเร็วๆมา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  ลงมาพี่จอนนะ พี่จอนโอ้ยพี่จอนมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยรอตรงนี้แหละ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 เปลี่ยนร่างเป็นร่างเป็นร่างเร็วๆ ผมร่างแปลงร่าง ใครโอ้ ไม่ ใครจะอยู่ก็อยู่อะ กูไม่อยู่แล้วถึง ใครจะอยู่ก็อยู่อะกูไม่อยู่แล้ว กูก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ กูก็ไม่ไหวแล้วจริงๆ ไปล้างจอไปรอตรงนี้รอดักฝั่งนี้รอดักคนละฝั่งคนละฝั่ง ไป โอ้โห เงียบไว้ เฮ้ยหนีก่อนอย่ามา
เอ้าผมก็ว่าทำไมไม่ report กัน ตายกันหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน